คุณเคยถามตัวเองในความมืดไหมครับ ว่าทำไมเราถึงเหนื่อยขนาดนี้ เราขยัน เราตื่นเช้า เราทำงานหนักกว่าใคร แต่ทำไมตัวเลขในบัญชีถึงไม่เคยโตทันความเหนื่อยของเราสักที ทำไมบางคนดูเหมือนเขาทำอะไรก็ง่ายดายไปหมด หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เหมือนโลกใบนี้ลำเอียง ที่เทความโชคดีไปให้เขาจนหมด ถ้าคุณเคยสงสัยว่ากุญแจที่หายไปคืออะไร และถ้าร่างกายของคุณเหนื่อยล้าเกินกว่าจะลุกไปสู้รบกับใครแล้ว คืนนี้อย่าเพิ่งหลับนะครับ เพราะผมจะพาคุณไปไขความลับทางจิตวิทยา และประสาทวิทยาศาสตร์ ที่จะบอกคุณว่า ความรวยไม่ได้เริ่มต้นที่การทำงานหนัก แต่มันเริ่มต้นที่สิ่งที่คุณคิดก่อนที่คุณจะหลับตาลง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าให้ใจฟู พื้นที่ปลอดภัยทางใจ ที่จะเปลี่ยนค่ำคืนที่เงียบเหงา ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตของจิตวิญญาณ ตอนนี้คุณกำลังนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆใช่ไหมครับ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบสงบ แสงไฟสลัวสลัวๆช่วยให้ดวงตาที่ล้ามาทั้งวันได้พักผ่อน ในชั่วโมงต่อจากนี้ ผมขออนุญาตเป็นผู้นำทาง พาคุณดำดิ่งลงไปสู่โลกภายใน โลกที่สำคัญกว่าโลกภายนอกมหาศาล นั่นคือ โลกของจิตใต้สำนึกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องเพ้อฝัน นั่นคือ จิตวิทยาแห่งความมั่งคั่ง The Psychology of Wealth เราจะมาเปลี่ยนสมองที่เคยชินกับความขาดแคลน ให้กลายเป็นสมองที่มองเห็นแต่โอกาส และความอุดมสมบูรณ์ วางความกังวลเรื่องบิลค่าใช้จ่ายลงก่อนนะครับ วางความเครียดเรื่องหนี้สินไว้ที่หน้าประตูห้อง คืนนี้เราจะมารื้อถอนพิมพ์เขียวทางการเงินที่พังๆออกไป และสร้างพิมพ์เขียวฉบับใหม่ ในขณะที่คุณกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น หายใจเข้าลึกๆ รับความสงบเข้ามา หายใจออกยาวๆ ปล่อยความกังวลออกไป ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเดินทางเข้าสู่จิตใจของตัวเราเองกันครับ คุณเคยได้ยินเรื่องเทอร์โมสแตททางการเงินไหมครับ ลองจินตนาการถึงเครื่องปรับอากาศในห้องของคุณ ถ้าคุณตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา ต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนระอุแค่ไหน แอร์ก็จะทำงานหนักเพื่อดึงอุณหภูมิกลับมาที่ ยี่สิบห้า หรือถ้าอากาศข้างนอกหนาวจัด แอร์ก็จะตัดการทำงานเพื่อรักษาความเย็นไว้ที่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม จิตใต้สำนึกเรื่องเงินของคุณก็ทำงานแบบนั้นเลยครับ หลายคนมีความเชื่อลึกๆที่ถูกฝังหัวมาตั้งแต่เด็ก เงินหายากนะลูก คนรวยคือคนโลภ เรามันคนจนต้องเจียมตัว เงินไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้นะ ประโยคเหล่านี้ที่คุณได้ยินซ้ำๆจากพ่อแม่ จากสังคมหรือจากข่าว มันได้กลายเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิในใจคุณไว้ที่ระดับพอมีพอกิน หรือระดับขาดแคลน นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาครับว่าทำไมเวลาที่คุณได้เงินก้อนใหญ่มา เช่น โบนัสออกหรือถูกหวย จู่ๆคุณก็จะมีเหตุให้ต้องใช้มันไปจนหมด รถเสียบ้าง ญาติป่วยบ้าง ข้าวของพังบ้าง ไม่ใช่เพราะคุณโชคร้าย แต่เพราะเทอร์โมสแตทในใจคุณ มันสั่งการให้คุณกำจัดเงินส่วนเกินทิ้งไป เพื่อดึงคุณกลับมาสู่สถานะถังแตกที่คุณคุ้นเคยและรู้สึกปลอดภัยในระดับจิตใต้สำนึก น่ากลัวไหมครับ เราพยายามทำงานหนักแทบตายเพื่อหาเงินมาเติมในถัง แต่เราไม่รู้เลยว่าก้นถังของเรามันรั่ว และรูรั่วนั้นเกิดจากทัศนคติลบๆที่เรามีต่อเงิน คืนนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การคิดว่าจะหาเงินเพิ่มยังไง แต่คือการยอมรับว่าเรามีการตั้งค่านี้อยู่ และเรามีอำนาจที่จะปรับอุณหภูมินั้นใหม่ครับ ลองถามตัวเองในความเงียบดูนะครับ ลึกๆแล้ว ฉันกลัวการมีเงินเยอะๆหรือเปล่า ฉันกลัวว่าถ้าฉันรวยเพื่อนจะเลิกคบไหม ฉันกลัวว่าถ้าฉันรวยญาติจะมารุมขอยืมเงินไหม ความกลัวเหล่านี้แหละครับ คือกำแพงที่กั้นเงินไว้ไม่ให้ไหลเข้ากระเป๋าคุณ คืนนี้เราจะค่อยๆทบกำแพงนี้ทิ้งไป ด้วยความเข้าใจว่าความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราดูแลคนที่เรารักได้ดีขึ้น มาต่อกันที่เรื่องของสมองครับ ในสมองของเรามีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า RAS Reticular Activating System ทำหน้าที่เหมือน Google Search ส่วนตัวของคุณ โลกนี้มีข้อมูลมหาศาลครับ มีโอกาสลอยอยู่เต็มไปหมด แต่สมองรับรู้ทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ มันเลยต้องมีตัวกรองฟิลเตอร์ เจ้า RAS นี่แหละครับ คือตัวกรอง ถ้าคุณปักหมุดในใจว่า ชีวิตนี้มันเฮงซวย เศรษฐกิจแย่ หาเงินยาก RAS จะทำหน้าที่เป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ครับ มันจะสแกนหาหลักฐานมายืนยันความคิดของคุณทันที คุณจะมองเห็นแต่ข่าวบริษัทเจ๊ง คุณจะมองเห็นแต่ข้าวของแพง คุณจะมองเห็นแต่อุปสรรค และคุณจะมองข้ามโอกาสดีๆ ที่ลอยอยู่ตรงหน้าไปอย่างน่าเสียดาย เพราะสมองคุณปิดการมองเห็นสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าคืนนี้คุณเริ่มป้อนคำสั่งใหม่ให้ RAS โอกาสมีอยู่ทุกที่ ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง พรุ่งนี้เช้าสมองของคุณจะเริ่มทำงานต่างออกไปครับ คุณจะเริ่มได้ยินบทสนทนาของคนที่คุยเรื่องธุรกิจ คุณจะเริ่มเห็นช่องทางทำกำไรจากปัญหาที่คุณเคยบ่น คุณจะเริ่มเจอคนที่จะมาช่วยสนับสนุนคุณ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ไสยศาสตร์ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของสมอง สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอ ดังนั้นก่อนนอนคืนนี้ เรามาเปลี่ยนคำค้นหาใน Google ของสมองกันครับ เลิกค้นหาคำว่าหนี้สิน ความซวย ความเหนื่อย แล้วเปลี่ยนมาค้นหาคำว่า โอกาส ความโชคดี และความขอบคุณ ลองนึกย้อนไปในวันนี้สิครับ มีเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เรื่องไหนบ้างที่เกิดขึ้น กาแฟแก้วนั้นอร่อยไหม แอร์บนรถไฟฟ้าเย็นสบายไหม รอยยิ้มของแม่ค้าขายข้าวแกง การฝึกมองหาความอุดมสมบูรณ์จากเรื่องเล็กๆ คือการเทรนสมองให้คุ้นชินกับความมั่งคั่ง เมื่อคุณรู้สึกรวยความสุขจากภายใน ความรวยภายนอกจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง ตอนนี้ผมอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปสักนิด กลับไปเป็นเด็กตัวเล็กๆคนนั้น เด็กคนที่เคยได้ยินพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน เด็กคนที่เคยน้อยใจ เพราะไม่ได้ของเล่นเหมือนเพื่อน เด็กคนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า เพราะไม่มีเงิน ความเจ็บปวดเหล่านั้น มันยังคงตกค้างอยู่ในใจคุณ และมันทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ toxic กับเงิน คุณอาจจะเกลียดเงินโดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะรู้สึกว่าเงินคือตัวร้ายที่ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข คืนนี้เรามาคืนดีกับเงินกันเถอะครับ อยากให้คุณมองเงินเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ถ้าคุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่คุณเอาแต่ด่าเขา ว่าแกมันหายาก แกมันตัวปัญหา แกมันสกปรก เพื่อนคนนั้นจะอยากอยู่กับคุณไหมครับ ไม่หรอกครับ เขาก็คงหนีไปหาคนที่พูดดีกับเขา เงินก็เหมือนกันครับ เงินคือพลังงาน เงินชอบไปอยู่กับคนที่ให้เกียรติเขา คนที่ดูแลเขาดี และคนที่เห็นคุณค่าของเขา ลองเปลี่ยนบทสนทนาในหัวดูนะครับ จากที่เคยบ่นเวลาจ่ายบิลว่า เฮ้ย เสียเงินอีกแล้ว ให้เปลี่ยนเป็น ขอบคุณนะเจ้าเงินที่ช่วยจ่ายค่าไฟให้ฉันได้นอนแอร์เย็นๆ ขอบคุณนะเจ้าเงินที่ช่วยซื้อข้าวมื้อนี้ให้ฉันอิ่มท้อง เมื่อคุณจ่ายออกไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ คุณกำลังส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า ฉันมีเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง และความรู้สึกมั่งคั่งนี่แหละครับ คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด โอบกอดเด็กน้อยในใจคุณคนนั้นนะครับ บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราโตแล้ว เรามีความสามารถที่จะหาเงินได้ เราปลอดภัยแล้ว และเราคู่ควรที่จะมีความสุขทางการเงิน ตอนนี้ร่างกายของคุณเริ่มหนักขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เปลือกตาเริ่มหนัก ลมหายใจเริ่มช้าลง นี่คือช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดครับ ช่วงเวลาก่อนที่เราจะหลับลึก คลื่นสมองของคุณกำลังเปลี่ยนจากเบต้าตื่นตัว ลงมาเป็นแอลฟาและเทตาผ่อนคลายลึก ในช่วงเวลานี้ จิตสำนึกที่เป็นตัวตรรกะ ตัวเหตุผล ตัวคัดค้าน มันกำลังจะหลับ แต่จิตใต้สำนึกที่ทรงพลังมหาศาลกำลังตื่นและเปิดประตูรอรับคำสั่ง ถ้าคุณป้อนอะไรลงไปตอนนี้ มันจะถูกบันทึกฮาร์ดดิสก์ทันที คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ครับ พวกเขามักจะเอาเรื่องเครียดๆไปคิดก่อนนอน พรุ่งนี้จะหาเงินที่ไหนใช้หนี้ งานวันนี้แย่มาก เท่ากับว่าเขากำลังสั่งจิตใต้สำนึกว่า จงเครียดต่อไป จงจนต่อไป แต่คืนนี้เราจะทำสิ่งที่ต่างออกไป เราจะมาทำจินตภาพบำบัดกันครับ จินตนาการตามเสียงผมนะครับ จินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ในบ้านที่คุณฝันอยากจะอยู่ คุณสัมผัสได้ถึงความนุ่มของผ้าปูที่นอน กลิ่นหอมของกาแฟที่ลอยมา คุณเดินไปที่หน้าต่าง มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่คุณชอบ อาจจะเป็นวิวเมือง วิวภูเขา หรือวิวทะเล คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างลึกซึ้ง ไม่มีความกังวลเรื่องเงินหลงเหลืออยู่เลย คุณหยิบสมุดบัญชีหรือเปิดแอปธนาคารขึ้นมาดู เห็นตัวเลขในนั้นเป็นจำนวนเงินที่คุณปรารถนา มันมากพอที่คุณจะดูแลพ่อแม่ได้ ดูแลลูกได้ และแบ่งปันให้สังคมได้ ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ มันโล่งใจไหม มันภูมิใจไหม มันมีความสุขจนอยากจะยิ้มออกมาไหม จำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ ล็อกความรู้สึกนี้ไว้ในใจ จิตใต้สำนึกแยกไม่ออกหรอกครับ ว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรวยแล้ว สมองจะเริ่มทำงานเพื่อสร้างความจริงนั้นให้เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการซ้อมความสำเร็จ นักกีฬาระดับโลกทุกคนใช้เทคนิคนี้ และคุณก็ทำได้เช่นกัน ตอนนี้ร่างกายของคุณผ่อนคลายเต็มที่แล้ว คุณอาจจะกำลังเคลิ้มหลับหรือหลับไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ให้จิตใต้สำนึกของคุณทำหน้าที่ฟัง ผมจะป้อนชุดคำพูดพลังบวกให้กับคุณ ขอให้คุณปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ซึมซับเข้าไปในทุกเซลล์ของร่างกาย เหมือนน้ำที่ซึมลงสู่ผืนดินที่แห้งผาก ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ความมั่งคั่งเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ฉันคู่ควรกับเงินทองและความสุข ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินทองไหลมาเทมาหาฉัน จากทุกทิศทาง ฉันหาเงินเก่งและฉันบริหารเงินเก่ง ยิ่งฉันรวย ฉันยิ่งช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น ความสำเร็จของคนอื่นคือแรงบันดาลใจของฉัน โลกนี้มีทรัพยากรเหลือเฟือสำหรับทุกคน ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาและผ่านออกไป ฉันปล่อยวางความกลัวและโอบกอดความมั่งคั่ง ฉันเป็นคนโชคดี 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 คุณครับ การเดินทางของความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มที่ก้าวแรกของการเดิน แต่เริ่มที่ความคิดแรกก่อนที่คุณจะก้าว คืนนี้คุณได้ปูทางไว้เรียบร้อยแล้ว คุณได้ทำความสะอาดจิตใจ คุณได้ตั้งค่าเข็มทิศใหม่ และคุณได้ป้อนคำสั่งที่ถูกต้องให้กับสมองของคุณแล้ว หน้าที่ของคุณตอนนี้หมดลงแล้วครับ วางใจได้เลย ปล่อยให้จักรวาลและจิตใต้สำนึกของคุณทำงานต่อไป ในขณะที่คุณหลับ พรุ่งนี้เช้าเมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้น ขอให้คุณตื่นมาพร้อมกับแว่นตาคู่ใหม่ แว่นตาที่มองเห็นแต่โอกาส แว่นตาที่มองเห็นแต่ความเป็นไปได้ และแว่นตาที่มองเห็นว่า คุณเก่งแค่ไหน อย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกนะครับ แล้วบอกกับคนในนั้นว่า เฮ้ย เศรษฐีคนใหม่ วันนี้เรามาสนุกกับการสร้างชีวิตกันเถอะ ขอบคุณที่อนุญาตให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่นี้ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนแห่งการเปลี่ยนแปลง ขอให้เงินทอง ความสุข และความสงบ จงสถิตอยู่กับคุณในทุกลมหายใจ หลับฝันดีสู่ความมั่งคั่ง ราตรีสวัสดีครับ